มาค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่เข้าเพิ่มอีกแล้วค่ะ เป็นเจ้า Toyota Altis นะคะ คันนี้ราคาเบาๆเลยนะคะ เป็น Altis หนึ่งจุด หก จี นะคะโฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครรออยู่นะคะ ราคาเบาๆ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน บาท คันนี้จัดเลยนะคะ ได้ปี สิบแปด นะ และที่สำคัญเน้นย้ำเลยนะคะ รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย เกรด A ยังไงเดี๋ยวไปดูนะคะ น็อตไม่มีถอดไม่มีแกะ ไม่มีไขแน่นอนนะคะ คันนี้เจ้าของมือเดียวนะคะ เจ้าของเดียว รถไม่ช้ำเลยนะคะ ทุกจุดเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าเงาๆเลยค่ะ โครเมียมแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวโฉมนี้นะคะ เรียกว่าโฉมหน้าแมวนะ กระจังหน้าแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็น มัลตินะคะ เป็นแบบมัลติยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็โฉมนี้นะคะ หนึ่งจุด หก จี ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินเป็นเมทัลลิกนะคะ มีความวาว มีตัวเม็ดสีนะ สีแท้เดิมโรงงานเลย สีนี้นะคะขายดีมากๆเลย เพราะว่าสีสีนี้ค่ะคือดูแลรักษาง่ายแบบสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ขับดูมีภูมิฐานด้วยนะ นี่ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ โลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะคะ โลโก้เครื่องยนต์อยู่ครบเงาๆค่ะ ไม่มีคราบกากเกลือ กระจกหูช้างนะคะ หรือกระจกมองข้างนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกสวยๆค่ะ เดิมๆ นี่เหลี่ยมสันคมชัดเลยนะคะ เดิมๆทุกจุด มือเปิดนะคะ ก็จะเป็นระบบ keyless นะคะ เป็นกุญแจ keyless สามารถสามารถกดล็อกหรือปลดล็อกนะคะ แค่สัมผัสที่มือเปิดได้เลยนะ แล้วก็ดีไซน์ด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้นะคะ เงาๆเช่นกันนะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็นกระจกโตโยต้าแท้เลยนะ โลโก้อยู่ครบนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกบาน เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่โฟกัสนะ กระจกโตโยต้าแท้เดิมจากโรงงานทุกบานนะคะ มีสัญญาณกันขโมยเรียบร้อยนะ เอารถไปใช้งานนะคะ แบบไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยมีครบค่ะนะ สวยๆค่ะ ไปดูด้านใน ด้านใน หนึ่งจุดหก จี นะคะ อย่างที่แปมเคยรีวิวไปหลายคันแล้วนะคะ ภายในตัว G จะดีไซน์ภายในเป็นสีเบจนะคะ เพื่อให้ห้องโดยสารดูมีความเรียบหรูนะคะ ดูห้องโดยสารโล่งโปร่งสบายตานะคะ แต่ว่าถามว่าดูแลรักษายากไหม ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเบาะนี่มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะหนังก็ทำก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ แต่ว่ามาเป็นสีเบจดูนะคะ สภาพของเบาะตะเข็บสวยๆค่ะ ไม่มีปริไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามปกตินะคะ แอร์จะเป็นการปรับลักษณะแบบนี้นะคะ สวิงแบบนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้า มีปุ่ม Engine Start เหยียบเบรกและกดปุ่มได้เลย พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวยๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะ สตาร์ทเลยละกัน นี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไปเลยนะคะ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กว่าโลนะคะ ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะ ไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่ได้มีการดัดแปลงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติทุกปุ่มด้วยนะคะ นี่เปิดเสียงเบาเสียงอะไรก็คือเป็นแบบนี้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงในมือถือชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะคะ นี่เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ นี่นะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะคะ ระบบไฟฟ้าอะไรคือทำงานตามปกตินะคะ แอร์เป็นแบบ manual ค่ะ หมุนอย่างนี้ได้เลยนะคะ เป็น manual นะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Altis ไม่ต้องกังวลเลย เกียร์เป็นออโต้ค่ะ ฐานเกียร์สีดำเงาเงาสวยๆ มีที่วางแก้วสองช่องนะคะ ตรงบริเวณคอนโซลกลางนะคะ กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นกุญแจ keyless อย่างที่หนูบอกเลยนะคะ กุญแจแบบนี้นะ แล้วก็ถัดมาก็กล่องเก็บของนะคะ กระจุกกระจิกตรงนี้ใช้งานได้เลยตามปกตินี่นะคะ นี่สวยๆ คอนโซลหน้า นี่ไม่มีคราบกาวนะคะ รอยขีดข่วนรอยถลอกเลย สวยๆเลยค่ะ เดิมๆนะคะ รับประกันเลย รถสวยเกรด A โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ มือเปิดด้านในก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ออโต้ฝั่งคนขับนะ นี่สวยๆเลยนะคะ น็อตข้างประตูคนขับ ไม่มีถอดแกะไขเนียนสวยกริบค่ะนะคะคันนี้น่าสนใจเลยนะคะ ได้ Altis หนึ่งจุดหก จี ในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน ไปดูกันต่อ สำหรับห้องโดยสารด้านหลัง นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ รถไม่มีช้ำเลย เพดานสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยเจิมรอยยันนะคะ สวยๆกริบๆจริงๆนะคะ เบาะไม่ช้ำแน่นอน นี่ สวยกริบเลยนะคะ ลูกค้าใช้งานกันต่อยาวๆค่ะแบบนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไหมได้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยอ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย แผงประตูสวยๆค่ะ แทบไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลย ตัวนี้มีล็อกเด็กด้วยนะคะ กันแบบเผื่อใครมีลูกเนาะ กันเด็กเปิดจากด้านในนะคะ เป็นระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะคะ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ นี่สวยๆเดิมๆ คันนี้เจ้าของมือเดียวค่ะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ มาดูรถจริงกันได้ที่ร้านสนุ๊กคาร์ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านี่บิ๊กซีอยู่นี่ บิ๊กซีอยู่นี่นะคะ location หาง่ายมากเลยนะคะ location หาง่ายมากๆเลย นี่ดูกันต่อเลยนะคะ ไฟท้ายไม่เหลือง ไม่ขุ่น ไม่หมอง ไม่แตก ไม่ร้าวนะคะ เดิมๆ สวยๆ คิ้วฝาท้ายโครเมียม โลโก้โครเมียมต่างๆ ตัวอักษรอยู่ครบนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ ทุกอย่างไม่มีคราบกากเกลือเลยนะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์ค่ะ สวยงามเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าออกรถไปไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะคะ เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เอาหลักฐานมาเลย ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ รับประกันเลย นี่ เปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ Altis นะที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลย สวยๆ เดิมๆ สภาพ กิบๆแบบนี้นะ นี่ รอยอาร์ตนะคะ ต่างๆ เดิมๆ กลมๆ ชัดๆ เลย เปิดมาข้างล่างยางอะไหล่มีให้ยางอะไหล่ใหม่มากเลย คันนี้ยางอะไหล่ใหม่มากเลยนะคะ แม่แรงถุงเครื่องมืออะไรคือเรามีให้ครบหมดนะคะ รอยซีลเดิมๆค่ะ รอยอาร์ตสวยๆ กลมๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ เน้นย้ำนะคะ ลูกค้าออกรถไปได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ไปดูกันต่อ ใครอยากมาดูรถจริงนะคะ มาทดลองขับได้เลย โทรหาแป๋ม ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะคะ นี่สวยๆค่ะ ใครที่กำลังหารถไปใช้งานนะคะ เป็นรถเก๋งขอแนะนำ Toyota Altis เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อัตราการเร่งดีช่วงล่างดีนะคะ แท็กซี่ประเทศไทยเขาการันตีให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ด้านหน้าสวยๆเดิมๆ คันนี้เล่มทะเบียนไม่เคยชำรุดสูญหายนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมโอนนะลูกค้า รถทุกคันสามารถเช็คประวัติข้อมูล ประวัติศูนย์ แหล่งที่มาที่ไปได้หมดเลย นะ นี่ แล้วก็ระบบการทำงานระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่เจ้าของเก่าเขามีเล่มคู่มือมีเอกสารมาให้ครบหมดเลยนะคะพยงพยางมีครบ สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ น็อตฝั่งข้างคนขับนะคะ นี่ข้างประตู น็อตเนียนสวยไม่เคยแกะถอดไขเลยนะคะ แผ่นเพจปีผลิต เลขเครื่องเลขถังชัดเจนเห็นไหมคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ น็อตไม่แกะไม่ถอดไม่ไขเลย คันนี้นะคะ ใครสนใจรีบเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่มีเครดิตออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอาไปเลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อนุมัติภายใน สอง ชั่วโมง แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวแปมดูแลให้ โทรมาเลยนะคะ แอดไลน์มาได้ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ห้องเครื่องไปค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องเดิม เกียร์เดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ ให้ดูนะคะ เครื่องแห้งๆเลยนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหล ไม่มีเยิ้มค่ะ รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะคะ ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส อยู่ครบค่ะ ฝาครอบห้องเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องนะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแตก ไม่มีหักนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ทุกอย่างด้วยเช่นกันนะคะ ทางเรามีการ คิว ซี มีการรับประกันให้แน่นอนนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบเลยนะคะ เช็คแบตเตอรี่ เช็คทุกอย่างเลยนะลูกค้า ให้ดูนะคะ ความเดิมนะคะ น็อตต่างๆ ทุกซอกทุกมุมค่ะ น็อตไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีไขนะคะ ฝาหน้าเดิม โครงสร้างเดิมนะคะ นี่รอยซีลนะคะ สวยๆ สติกเกอร์มกสติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ รอยเมคอาร์ตกลมๆ ชัดๆ สวยๆเลยนะ นี่ค่ะ ตัวน็อตที่บานพับฝั่งซ้าย อ๋อไม่ใช่ ฝั่งขวา ขออภัยค่ะ ฝั่งขวาก็เช่นกันนะคะ ปั๊มตาโตต้าอยู่ครบแบบนี้นะคะ ชัดเจนแบบนี้ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ รวมถึงตัวแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ แบบนี้สภาพสมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้อีกยาวนะคะ ใช้งานได้อีกนานเลย นะคะ รอย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คานนะคะ ขออภัย คานนะคะ ตรงๆ สวยๆ แบบนี้ค่ะ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ ถ้ารถมีชนหนักมานะคะ ถึงตัวโครงสร้าง คานไม่ตรงไม่สวยแบบนี้นะคะ นี่ไม่มีรอยตัดต่อรอยเชื่อมใดๆเลยนะคะ ตรงๆเลย รอยอาร์คสวยๆ กลมๆ ชัดๆ น็อตไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีไขนะคะ เจ้าของมือเดียว รถไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จัดเลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้นะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกับแปมได้เลย อนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมงขับรถกลับบ้านไปเลยค่ะนะคะ บางท่านนะคะบางอาชีพบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ใครสนใจโทรหาแปมเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะคะ แปมดำเนินการให้ บริการฟรีถึงบ้านแน่นอนนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ เบอร์แปม add ไลน์ได้นะคะ ใครด่วนโทรมาก่อนเลย ล็อกรถให้ก่อนนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาแปมล็อกรถให้กับคนนั้นก่อนเลย รถสวยมาไวไปไวนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลแล้วนะคะ เข้าปลายปีแล้ว ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวนะคะ พาครอบครัวกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ มีมาแล้วจัดให้แล้วนะคะ หรือจะเอาเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันเราก็มีด้วยนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ มีการรับประกันโครงสร้างนะคะ มีการรับประกันเครื่องยนต์ warranty ทุกอย่างให้เลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลให้หมดนะคะ คิว ซี ให้อย่างดี ลูกค้าออกรถไปเติมน้ำมันผ่อนอย่างเดียว ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะ ก็ สนใจโทรมานะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ แอดไลน์มาได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมด้วย ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ ไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยที่รับชมกันจนจบคลิป แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าแปมจะเอารถสวยๆรุ่นไหนมารีวิวอีก สวัสดีค่ะ